สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนๆแม่น้ำหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมมีเรื่องที่จะมาให้ท่านผู้ชมนะครับ มาร่วมยินดีกับแม่น้ำหนึ่งนะครับ แม่น้ำหนึ่งนะครับได้ทำบุญนะครับถวายรถตู้ให้กับครูบาไก่นะครับ เราจะมาส่องเลขมงคลทะเบียนรถตู้ครูบาไก่กันนะครับ ไปรับชมตัวเลขภายในวิดีโอได้เลยนะครับ ทางแม่น้ำหนึ่งครับก็ได้ถวายรถตู้ไว้ให้ครูบาไก่นะครับ ใช้ในกิจนิมนต์ต่างๆนะครับ เลขทะเบียนคือนหนูงองูสี่สี่ศูนย์หกนครราชสีมานะครับ และแม่น้ำหนึ่งนะครับก็ได้ถวายเงินทำบุญนะครับจำนวนเงิน ห้าหมื่น บาทนะครับ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการบำรุงดูแลวัดต่อไปนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับแม่น้ำหนึ่งและก็แฟนๆแม่น้ำหนึ่ง ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ